มาส่องกล้วยไม้จ้า นี่ เอื้องม่อนไข่สีขาวกำลังติดช่อดอก ลำนี้มีสอง แต่ลำนี้ไม่แน่ใจ ดำๆนี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ ลำลูกกล้วย โทรมๆ แต่ก็ยังให้ดอก นี่ อันนี้ติด ติดอยู่นะคะ อันนี้ติด นี่ก็คงใช่นี่ เขียวๆนี่ นี่ ใช่หมดเลย ลำนี้อวบๆ ลำนี้มีสอง นี่ หนึ่ง สอง นี่ ลำนี้สวย นี่ ลำนี้ก็ใช่นี่ ดำๆนี่